แซ่บทูเดย์
ผมจะพยายามย่อให้แล้วกันคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มีโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับคุณครูสอนชั้นอนุบาล1นะครับ แกทำแบบนี้ฮะ แกเอากางเกงของนักเรียนอนุบาลเนี่ยฮะใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วก็มีก้อนอุจจาระของเด็กใส่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะบางที
ทางบ้านเขาไม่เข้าใจ
ก็เป็น Pampers ที่น้องแบบอุจจาระแล้วปัสสาวะแล้วอย่างเงี้ยค่ะยัดใส่เข้าไปให้น้องเอากลับบ้าน
เขาไม่เข้าใจ ว่าทำเพื่ออะไรโรงเรียนนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับเขาก็เลยมาโพสต์เฟซบุ๊กให้ฮะเอาไว้ว่าประมาณว่าโรงเรียนรับเรื่องหน่อยลูกสาวไปโรงเรียนเจ็บหัวไหล่ยกแขนไม่ขึ้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทำไมน้องไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยคุณครูเอาอุจจาระของนักเรียนใส่กระเป๋านำกลับมาให้ด้วย ทำอย่างนี้มา2 ครั้งแล้วพอแจ้งคุณครูไปคุณครูกลับอมยิ้มให้
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับผม เธอบอกว่าเอ๊ะมันเพื่ออะไรอ่ะ เนี่ยนะคุณยายอ่ะต้องไปที่โรงเรียนในวันเกิดเหตุสิ่งที่เจอคือว่าหลานไปยืนอยู่หน้าเสาธงในสภาพที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้า
อืม
เพราะคุณครูอ้างว่าวันนั้นคุณยายไม่ได้เอาเสื้อผ้าสำรองใส่ไปให้ในกระเป๋าซึ่งคุณยายยืนยันว่าใส่ไปให้เพราะว่าตอนที่ไปส่งน้องเนี่ยมีการตรวจกระเป๋าเรียบร้อยแล้วว่ามันมีอยู่แต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้หรอกข้อเท็จจริงมันคืออะไร นะฮะแต่เขาไม่เข้าใจฮะว่าทำแบบนี้ทำไม ในขณะที่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยบอกว่า เด็กบางคนเนี่ยครับถูกบังคับให้กินอ้วกด้วยนะ
อื
อ้วกแล้วเนี่ยก็บังคับให้เด็กกินอ้วกด้วยแต่คุณครูปฏิเสธบอกไม่จริงไม่เคยทำนะเธอบอกว่าถ้าหากว่าคุณครูบริสุทธิ์ใจครับให้เอากล้องวงจรปิดมาเปิดให้ดู
ม
และหวังว่ามันมีตรงนี้และหวังว่าจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ ที่บอกว่ากล้องมันเสียอ้าวเคยมีกรณีกันมา
อื ม ค่ะ
กรณีที่แล้วนะฮะก็คือว่าคุณยายเนี่ยนะครับเหมือนว่าโดนกระเป๋าตังค์เนี่ยโดนขโมยไป แล้วก็ไปขอให้เปิดกล้องดูหน่อยทางโรงเรียนไม่ยอมเปิดให้นะครับสุดท้ายกระเป๋าเนี่ยได้มาแต่เงินมันหายไป
อืม อืม
คุณยายก็เลยบอกว่าอ้าวนี่ไงไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าว่าครั้งที่แล้วก็แบบนี้ครั้งนี้ยังไงดีนะครับ ล่าสุด ข้ามมาเลยฮะมาที่ครูเลย
ค่ะ
ฟังครูเขาหน่อยครูเขาบอกว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยขอยืนยันก่อนว่าไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนจริงๆส่วนไอ้เรื่องที่ว่ามีอึ
อืม
มันอาจจะติดไปคุณครูบอกมันอาจจะติดไปจากเสื้อผ้าแต่ที่บอกเป็นก้อนๆไม่มี
อืม
มันเป็นแค่ติดไปเท่านั้น ส่วนไอ้เรื่องที่บอกว่าในอดีตมีปัญหากันน่ะไอ้เรื่องว่ากล้องวงจรปิดกระเป๋าเงินหายอ่ะแล้วขอเปิดดูอ่ะเธอชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าตอนนั้นเธอบอกว่าต้องรอผู้บริหารเทศบาลอนุญาต
ค่ะ
ถึงจะเปิดได้แต่สุดท้ายอ่ะทางบ้านนี้ก็ไม่ยอมไม่โอเคก็เลยเหมือนมีปัญหากันเล็กน้อยแต่ก็เคลียร์กันไปจบแล้วนี่ มันไม่น่าจะแบบว่ามาต่อเนื่องกับเรื่องนี้ ตัวเธอเองเนี่ยฮะมีจรรยาบรรณพอ เธอไม่ทำแบบนี้หรอกเธอก็ยืนยันมา
อื ม
รองนายกเทศมนตรีครับตำบลบางไผ่ในฐานะผู้กำกับดูแลกองการศึกษาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเชิญครูประจำชั้นท่านนี้และผู้ปกครองมาสอบถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเอาให้มันละเอียดกันไปเลยหาข้อเท็จจริงนะฮะกำหนดไว้ว่า15วันต้องเห็นผลและถ้าหากว่าครูทำความผิดจริงจะมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาด รอดูกันต่อไป
เพราะว่าหลายครอบครัวก็เริ่มทยอยออกมาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวที่โดนแบบนี้ด้วยความที่เด็กวัยนี้เป็นวัยที่กำลังจะต้องถอดแพมเพิร์สไปโรงเรียนเพื่อฝึกเข้าห้อง่น้ำใช่ไหม
ใช ใช่ใช่
คุณครูก็ต้องเข้าใจแล้วก็ดูแลเด็กๆในวัยนี้ให้แบบต้องมีเมตตา
ต้องใจเย็นนะเนาะแต่ก็อย่างที่บอกฮะคือสุดท้ายมันก็เดี๋ยวต้องรอดูกล้องวงจรปิดอ่ะเขาจะเปิดไหมล่ะ
ใช่ค่ะพี่กอม เนาะ จะเสียไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ครั้งที่แล้วก็เสียมาทีนึงแล้ว
ซ่อมหรือยังก็ไม่รู้
เอารอดูนะฮะรอดูกันต่อไป
ค่ะ